ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้า รีบไปที่แปลงผักน้อย ต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงาม ทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้ง
ครับ ผมนายนรา รักดีนะครับ เป็นผู้ใหญ่หมู่ 3 บ้านท่าแอ่งหลมนะครับ ตำบลสองพี่น้อง อำเภอ Kaeng krachan จังหวัดเพชรบุรีครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของทางนี้มีผล ผู้คนรักกันนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านให้ช่วยปลูก ร่วมกันปลูกมะม่วง แล้วก็มีขนุน ซึ่งก็มีมั่งอยู่แล้วในตามทางที่ว่าละนั่น แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ ก็ร่วมให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันปลูกขนุนมะม่วง เช่น ขนุนมะม่วง แล้วก็มะพร้าวนี่คงจะไม่มีนะครับ แต่จะเป็นพวกขนุนมะม่วง แล้วก็พวกชมพู่ พวกอะไรให้สองข้างทางนะครับ จะได้มีผลผลิตที่ว่าเอาไว้เก็บกินสองข้างทางได้ครับ ซึ่งซอยนี้มีรักนะครับ ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกผัก ปลูกผักเพื่อจะเป็นไอ้ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ก็ร่วมประชาสัมพันธ์ชาวบ้าน ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องการปลูกผักตามซอย เพื่อที่จะได้แจกจ่ายกับชาวบ้าน เพื่อเอาไปรับประทาน
พี่ชื่อลำยอง บูชาค่ะ ที่บ้านปลูกผักแบ่งปันนะคะ มีถั่ว มีบวบ มีพริก มีมะเขือ มีตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ที่เหลือก็ไปขาย ก็แบ่งปันกินกันค่ะ ชาวบ้านนะคะ ปลูกผักหมุนเวียนเป็นประจำค่ะ แบบว่ามีน้ำหน้าฝนก็ดี ได้ดีหน่อยค่ะ
ที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา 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 ลา